เห็ดพี่น้อง เห็ดนะอิดนะแล เห็ดดินเนาะ เห็ดกอน้อยบ้านเฮาจ้าพี่น้อง เห็ดจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อจ้า งามงามพี่น้องพุ่นนะ
นั่นเขาเอาแล้ว สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มีสายโทรเข้า วันนี้ป้าแอมจะพามาหาเห็ดอยู่ภูเด้อจ้ะเด้อ พาไปหาเห็ดอยู่ภูไปลุ้นน้ำกันเด้อจ้ะ สายเข้าพี่น้องเบิ่งหมู่โทรหาแล้ว เดี๋ยวรับสายแป๊บนึงจ้ะ
มาเบิ่งเห็ดพี่น้องป้าแอมเคลียร์ไว้แล้วล่ะป้าแอมเห็นแล้วป้าแอมเคลียร์ไว้แล้ว อันนี้คือเห็ดนะอิดนาแลเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดนะอิดนาแล ยังน้อยๆอยู่พี่น้อง ตอนนี้ป้าแอมสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าท่าบ่าวสำลีมาก่อนพี่น้องป้าแอมมาให้บ่าวสำลีพามาเนาะป้าแอมบ่จื่อภูเนาะจ้ะเนาะ ให้บ่าวสำลีพามาให้เพิ่นมาถ่ายให้ก่อน เดี๋ยวป้าแอมเคลียร์ท่าเพิ่นมาจ้ะ มามาถ่ายทางพี่ให้พี่น้องเบิ่ง พู้นน่ะเบิ่งแหน่พี่น้อง ขาวหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ยมาเก็บกับป้าแอมเด้อจ้า เก็บกับป้าแอมเด้อจ้า คักๆแท้ๆแหน่งามก็งามแท้ๆพี่น้อง สะออนเด้พี่น้องสะออนเด้ ป้าแอมน่ะคือคักแท้บาดนี้ อื้อเห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ยงามๆแท้ๆจ้ะ เห็ดนะอิดนาแลเนาะ จักบ้านอื่นเขาเจ้าเอิ้นเห็ดหยัง งามคักยายว่ามันแกงแซ่บเด้พี่น้องเห็ดอันนี้ แกงก็แซ่บนึ่งก็แซ่บเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องเบิ่งแหน่พู้นน่ะ น้อยๆน้อยๆเบิ่งแหน่ พอดีแกงพี่น้องล้างก็ง่ายๆนะพี่น้อง ล้างบ่ยากเลยรุ่นนี้ ป๊าดสะออนเด้ค่ะป้าแอมคือหมานแท้มื้อนี้ <laughs> อื้อเก็บพี่น้องเก็บหมู่เดียวก็ยังทันละแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องมาซอยป้าแอมเก็บแหน่จ้ะนี่ อืม ม่วนเด้พี่น้องเอ้ย ม่วนเด้ แปมคือม่วนแท้ เซาฮอดเมื่อยพี่น้อง เซาฮอดเมื่อย ตอนย่างขึ้นมาเมื่อยก็เมื่อยแท้ๆ ตอนนี้เซาเมื่อยแล้วจ้ะ บ่เมื่อยเด้อเก็บเห็ดหลายๆนี่ หลายมาโลดป้าแอมบ่เมื่อยเต็มกระตาก็เมือเนาะพี่น้อง <laughs> เต็มกระตาก็เมือซะมางามแท้อันนี้ อื้อ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ดอกมันน่ะงามงาม นะ ยังน้อยๆหนึ่งพี่น้อง ซะมาคักแท้ ป้าแอมก็เคยมาเก็บกับยายเนาะ มาเก็บกับยายดู๋ ป้าแอมก็เลยรู้จักว่าเห็ดอันใดกินได้กินบ่ได้พี่น้อง อืม เบิ่งแหน่พี่น้องดอกมันนะงามแท้ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยป้าแอมแหน่ ยังอีกหลายพี่น้องเอ้ย ยังอีกหลายอยู่จ้า สะออนในกระตาขาวสวยอยู่
อ้ายก็ฝนบ่ตกคืน
ป้าแอมก็เคาะและพี่น้อง เอาไม้เคาะกอหน่อไม้กอเพ็กเนาะ ย้านอยู่พี่น้องเอ้ย เอาไม้เคาะ เอาเสียมเคาะ
เฮ็ดหาโลด
ย้าน <laughs> เพิ่นว่าเนาะโบราณเพิ่นว่า
หาหลาย
ยามเข้าป่าให้เอาไม้เคาะพี่น้อง แม่นหยังเพิ่นก็สิหนีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นอยู่แถวนี้เพิ่นก็สิหนี เราก็เคาะซะก่อน
ดอกเล็กดอกน้อยนี่ค่ะ
อื้อหือ อย่างม่วนพี่น้อง อย่างม่วน เก็บเอา เก็บเอา
มัน กระดุมน้อย เดี๋ยวไปเก็บอีกหมู่หนึ่ง ไปเคลียร์เรื่อยๆ ไม่มีกระดอกนั่นเดียว เคลียร์บ่เบิด ว้ายเสียเอา ถือมีดแล้วบ่ ถือมีดแล้วลมทะเลทะเลแล้ว ดอกงามคักแท้
เก็บไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง หาเห็ดก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ มันก็ออก ออกไปเรื่อยๆแนวนี้แหละพี่น้อง ถ้ามันได้ออกมันก็ออกต่อกันไป ย่างเลาะไปเลาะมาแถวนี้ก็เห็น
อยู่แถวนี้แหละ แถวนี้แหละมื้อนี้เราสิหาแถวนี้แหละ มันออกแถวนี้ บ่ไปไกล อื้อหืองามคัก
อืม ถ้าแม่นว่าหาในรกๆนั่นจักว่าสิได้เนาะพี่น้อง ป้าแอมหั้นบ่เข้าไปเด้อ ป้าแอมบ่เข้าไปเด้อ ป้าแอมย้าน หาเอาแถวเป็นแปลนแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ มาเก็บไอ้ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มา อั่น เก็บม่วนม่วนซื่อซื่อเนาะพี่น้องเนาะ พอได้กินแล้วก็พอแล้วป้าแอมนะ เอาเมือหลายก็บ่มีไผกินปานใด
อืม เอาก่อนดอก เอาดอกใหญ่ก่อน แอนแอนแอนมีดอกเล็ก มีลูกนำ
เห็ดไข่พี่น้อง
อืมคือสั่น
เห็ดไข่อันนี้นะ
หากระเป๋าตัวนั้นเห็นมันได้ไม้กันสั่นตัวนี้
เบิดบ่อ้วน
เห็ดไข่พี่น้อง อื้อหือ ซะมางามแท้อันนี้นะ ป๊าด ยังมีอีกพี่น้อง ยังมีอีก นั่น เห็ดไข่พี่น้องงามงาม เก็บไปเรื่อยๆ นี่ก็เห็ดไข่คือกันพี่น้อง อยู่ในเงาเพกเนาะ เก็บไป เก็บไปพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆ
อืมสิบ่มีบ่ปาน คักแท้
เห็ดละโงกพี่น้องนี่ เกิดดอกเดียวโคโลอยู่ในเงิบหินนี่ โอ้ งามคัก ดอกอย่างงามเลยพี่น้อง เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เห็ดไข่งามงาม เห็ดไข่งามงามพู้นน่ะ อืม ดอกงามอีหลีอันนี้ แข็งกะเด้อยู่พี่น้องพู้นน่ะ ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแอมจะเอาไปปิ้ง <laughs> เอาไปปิ้ง เอาไปปิ้งจ้า นะพี่น้องเฮ็ดละโงกอันนี้ก็เฮ็ดละโงกพี่น้อง ดอกเดียวอีกแล้ว โอ้ย คือมีแต่ดอกเดียวแท้เนาะ บ่มีคู่มีคิงแท้เนาะ ดอกเดียวคอลอ อันนี้ก็เห็ดไข่พี่น้องงามคัก อื้อหือ บงจอกินมันแหละ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อู้ ไซส์เดียวกัน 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 งามงาม อ๋อ ได้คู่หนึ่งอยู่นี่ เท่ากันเลย
หลุดไปแล้ว
อันนี้เห็ด ไอ้เห็ดกอหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็ดกอหน่อยเด้อ แกงแซ่บค่ะพี่น้อง เห็ดกอหน่อยนี่ เห็ดกอหน่อยนี่สิบ่แดงเด้อจ้ะ ยายว่าเป็นเห็ดกอหน่อยเนาะ ป้าแอมก็เว้าตามยาย <laughs> ป้าแอมก็บ่รู้ <laughs>
มาเร็ว มาทางนี้ มาทางนี้
โอ้โหพี่น้อง ยังบิสังดีนั่นโห
ว้าย อุ้ย นึกว่ามีดอกเดียวมีสองเฮ้ย อืม อุ้ยแมงมุม ขออภัย พี่น้อง แม่นดีบ่ล่ะ น่าสิแม่นนะ โอ้ยขอบคุณพระเจ้า อืม ปาดหมดแดง หมดแดงก็อยากกินเห็ดบัดพี่น้องเอ้ย อืม เอา ปาดโท ไปไปต่อ
เห็นเห็ดไข่พี่น้องดอกบากใหญ่พุ่นนะ อื้อ เห็ดไข่โพนได้ดอกขาวๆพี่น้องเห็นบ่ มื้อนี้ป้าแอมได้เห็ดไข่หลายๆป้าแอมสิเมือป่นเนาะพี่น้องเนาะ
เห็ดไข่เห็ดไข่ ดอกใหญ่แท้ นะ อืม บ่มีใครเห็นเบิดกูดอกเนาะ
อืม
เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ กลับแล้วค่ะกลับแล้วเหนื่อยแล้วนะ <laughs> เหนื่อยแล้วก็เมื่อ ย่างไปหารถพี่น้อง เมื่อเบิงผลงานอยู่เฮือนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิงอยู่เฮือนจ้า ถึงบ้านแล้วพี่น้องฮอดเฮือนละจ้าฮอดเฮือนแล้ว เดี๋ยวป้าแอมสิมาโซ่ผลงานเด้อจ้ะ ผลงานป้าแอม <laughs> เดี๋ยวสิมาโซ่ให้เบิงเนาะ อันนี้เก็บออกมาแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ อันนี้เห็ดไข่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดไข่ เดี๋ยวป้าแอมจะเอามาเบิ่งก่อน เดี๋ยวจะดอกเห็ดไข่ อันนี้ก็เห็ดไข่พี่น้องเอ้ยป้าแอมสิตำป่น อันนี้เห็ด อันนี้ เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงกป้าแอม นี่ เห็ดละโงกป้าแอม สี่ห้าดอกจุ่มหนึ่งพี่น้องได้จุ่มหนึ่ง กับอัน พี่น้อง งามคักเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สะอ่อน เห็นไหมคะ นี่พี่น้องเห็นบ่ งามงามงาม งามแฮงงามแฮง นี่ มาไหวพี่น้องเบิ่งทางนี้ เห็ดละโงกสวยๆ เห็ดไข่สวยๆ เดี๋ยวจึงเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแปมเก็บออกแล้วก่อน
อันนี้ป้าแอมได้แยกหมวดหมู่ไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แยกหมวดหมู่ไว้แล้วเรียบร้อย มีเห็ดดิน เห็ดไข่ แล้วก็เห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแอมก็แยกไว้ก็สิให้หลานๆมาล้างทีละเห็ดทีละเห็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆมาล้างจ้าบัดนี้ อันนี้เห็ดไข่พี่น้อง อันนี้เห็ดดินเห็ดกอหน่อยงามๆ เห็ดนาอิดนาแลงามๆจ้ะ เด็กๆมาล้างแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าแอมเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ